รู้หรือไม่ครับว่าทำไมวัวบางตัวโตช้า วัวบางตัวโตเร็ว หรืออีกบางตัวสืบพันธุ์ตั้งแต่อายุยังน้อย ขณะที่อีกตัวยังคงต้องรออีกนาน ความลับอาจจะซ่อนอยู่ใน พันธุกรรม วันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือในยุคจีโนมิก หรือที่เราเรียกกันว่า GWAS GWAS นะครับ หรือ Genomic Wide Association Study หรือการศึกษาลักษณะทางด้านพันธุกรรมระดับจีโนม มันคือการหาว่าตำแหน่งบน ดี เอ็น เอ หรือที่เราเรียกกันว่า SNP มีความเกี่ยวข้องกับลักษณะที่เราสนใจหรือไม่ เช่น น้ำหนัก อายุเริ่มเป็นสัตว์ ปริมาณน้ำนม การต้านทานโรค การทำ GWAS นะครับ มีขั้นตอนก็คือการเก็บลักษณะภายนอกครับ หรือลักษณะด้านฟีโนไทป์ เช่น น้ำหนักตัว พ่อแม่พันธุ์ รวมไปถึงอายุเริ่มเป็นสัตว์ครับ หลังจากนั้นเก็บตัวอย่างเลือดแล้วนำไปสกัด ดี เอ็น เอ ผลของ ดี เอ็น เอ นะครับผมนำไปวิเคราะห์ SNP ด้วยเครื่องมือเฉพาะ นำข้อมูลจากเครื่องมือเฉพาะนั้นนะครับผมมาวิเคราะห์ร่วมกับข้อมูลทางด้านฟีโนไทป์ จากนั้นครับใช้สถิติดูข้อมูล SNP ว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับลักษณะฟีโนไทป์ที่เราสนใจหรือไม่ พอเรารู้แล้วว่า SNP ตัวไหนดี เราใช้ข้อมูลนั้นในด้านการปรับปรุงพันธุ์ เลือกพ่อแม่พันธุ์ที่มีพันธุกรรมดี เพื่อให้ลูกได้มีโอกาสได้ลักษณะตามที่ต้องการเพิ่มสูงขึ้นครับ ถ้าเรารู้ว่า SNP ตัวหนึ่ง มีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับลักษณะด้านการเจริญเติบโต เราก็เลือกพ่อแม่พันธุ์ที่มี SNP ตัวนั้น ลูกก็อาจจะโตไวกว่า ดังนั้น GWAS คือเครื่องมือที่จะพาเราไปสู่การเลี้ยงสัตว์แบบแม่นยำ เข้าใจพันธุกรรม การปรับปรุงพันธุ์ รวมไปถึงการเพิ่มผลผลิต ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเรา เพื่อไม่ให้พลาดความรู้พันธุกรรมสัตว์ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ